สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนวันนี้กี้ได้เนื้อพวงมาครับนี่เลยทุกคนน่ากินมากนะครับเออบางบ้านอาจจะเรียกว่าอะไรนะหมูพันตอกตอกพันเนื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยว่ะแล้วแต่ไปแล้วแต่ว่าไปนะครับผมปะวันนี้เราเรากินกันเลยแล้วก็มีแจ่วเนี่ยเป็นแจ่วปลาร้าแบบเนี้ยเบิ้งที่หลาปลาร้าเป็นโตเป็นโตเลยเด้นะครับแล้วก็มีลูกโดดมากินด้วยนะครับทุกคนหิวมากวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่ากินรัวๆไปเลยนะครับเออคือทุกคนเราจะคิดถึงมากเลยเนาะเดี๋ยวนี้เขาดีมากเลยเขามีขายสำเร็จแบบนี้เลยนะครับอ่า เนี้ยลักกี้ก็ซื้อมาเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อตามร้านนะคือซื้อในห้างเลยอะครับผมเขามีขายแบบว่าหมูพันตอกอย่างเงี้ยเนื้อพันตอก อือหือ เรากินเนื้อนะกินตรงที่มัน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 อะ อร่อยมาก จิ้มแจ่วด้วย อืม อือหือ ลูกโดดครับ อืม นี่เนาะ อืม แต่เวลาไปซื้อในห้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ เรียกอะไรนะ รสชาติมันจะไม่ได้เหมือนแบบว่ารถเข็นตามแบบอีสานหรือว่าแบบขายตามข้างทางนะมันก็จะแบบว่ารสชาติแบบกลางๆหน่อยอืม อร่อยไหมอร่อย แต่ว่าพี่ชอบแบบนัวๆแบบว่าคุณลุงเข็นขายข้างทางอย่างนี้มากกว่า ชอบมาก อืม อืม ตรงที่เป็นมันเนื้อเนี่ยคืออร่อยมาก มันหอมเนาะความเป็นมันเนื้อ อืม ไปพี่บอมไปเอาข้าวมานั่งกินด้วยกัน <laughs> จัมโบะจัมโบะจัมโบะ อืม ถ้าเป็นตามรถเข็นข้างทางเขาจะมีความแบบว่าแบบอีสานอีสานอ่ะมันจะมีความเค็มนำแต่อันนี้จะเป็นความแบบว่ากลมกล่อมนะครับหวานเค็มเท่าๆกันอ่ะเหมือนแบบเนื้อแดดเดียวอะไรเงี้ย อืม อย่าว่ากันนะถ้ากี้จะแบบว่าหยิบหยิบเฉพาะพวกที่เป็นมันเนื้อกินอ่ะ <laughs> คือชอบมากอ่ะ อืมเนี่ยดูดิ อยากจะให้ดูมันเนื้อเนี่ยอืมตรงนี้คือที่สุด อืม อืม วันนี้ได้มาจากแมคโครนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก เวลาได้กินแบบว่า เมนูที่เหมือน เราคุ้นเคยในตอนเด็กอย่างเงี้ยมันชอบมากเลยนะ อืม ช่วยตา อืมอืมอันนี้คือที่สุดเลยอย่างเงี้ย อืม อืม ตรงท่าปั่นข้าวเหนียว มาเด้อกินข้าว อืม อืม มันล้วนๆ อืม วันนี้กี้เอามาแล้วกี้ก็เอาข้าวหม้ออบลมร้อนครับก็สะดวกดีเนาะ แบบโยนเข้าไปเลยครับอืม อืม มีปลาร้าด้วยอ่ะ <laughs> ฉีกปลาร้าอ่ะหน่อยนึง อืม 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 กินเป็นอยู่ด้วยจ้ะปลาร้าเนี่ย ต้องมาห่อผักเนาะ เอาเนื้อวางลงไปครับกินเป็นแบบว่าเมี่ยง อืม ครับ อืม กินเนื้อสุกๆแบบนี้แล้วนึกถึงจุเลยทุกคน เดี๋ยวต้องหาจุมากินกับทุกคนละ คราวที่แล้วอ่ะกี้อ่ะไปเรียกอะไรนะ สามพันกีบจริงๆเขาเรียกสามสิบกีบ <laughs> บอกแล้วว่าไม่จริงๆอ่ะเป็นคนอีสานที่ บ้านนะครับอยู่ในเมืองอืม ก็เลยแบบว่า จะไม่ได้แบบคุ้นเคยกับการกินแบบนั้นมากครับคือมีบ้านย่าอยู่ที่ต่างอำเภอนะแต่ว่าก็คือไม่ค่อยได้ไปแล้วครับหลังๆมา อืม แล้วเนี่ยมันย่างกรอบๆอืม ขายอะไรเนาะไอติมบ้า <laughs> เรือไอติมเดินผ่านบ้าน วิ่งผ่านบ้าน อืม อ้ำ อืม อืมคำใหญ่โพด <laughs> มันแค้น อืม อืม มันก็คือเนื้อแดดเดียวเนาะ เอามาเพิ่มกิมมิค หรือว่าแมคโครเขาน่าจะเอามาทำสำหรับอันนี้ไหม พ่อค้าแม่ค้าไงใช่ไหมครับอืมน่าจะใช่ อืม อร่อย อืม ข่าวเบิร์ดกล่องเลย อยากกินให้ได้เหมือนบ่าวเท้าอยู่นะข้ามเขาข้ามบักไงหนึ่งไหมอืมกี้เป็นคนกินแบบว่าข้าวคำเล็กๆอย่างเงี้ยทุกคนอืม บ่าวเท้านี่เป็นไอดอลกี้เลยนะ ดูมาตั้งแต่แบบว่ายังไม่ได้ทำช่องอะครับ ชอบมาก เขากินแสบเนาะแสบแห้งอายแห้งอายเล่า เขาเป็นคนอุบลเหมือนกันด้วยนะห่อเท้านะครับ อืม อร่อยครับ อืม
แซ่บ
ชอบมั้ยอืมบริษัทเอง <laughs> ไม่ต้องชมเยอะไม่ได้ทำเอง อืม อืมข้าวเหนียว พี่ซื้อข้าวเหนียวไว้สำรองถุงนึงครับ
ข้าวเหนียวกำมะกอ
อืม อืม ขอปิดท้ายด้วยมันแบบฉ่ำๆอืม เพราะว่าอิ่มด้วยข้าวเหนียวห่อที่ตัวเองซื้อมาหมดด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนกับเมนูง่ายๆวันนี้หมูพวงหรือว่าหมูมัดตอกอะไรอย่างเงี้ยเนื้อมัดตอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยังไงไปลองหากินกันได้นะครับผมหรือว่าเจอแบบแถวรถเข็นอะไรเงี้ยคืออร่อยมากเลยนะพวกรถเข็นนะเพราะรสชาติมันจะนัวกว่านะครับอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ไปเพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจใครดูมาหลายคลิปยังไม่กด subscribe ช่วยด้วยนะจ๊ะ <laughs> จะได้ดูกันไปยาวๆนะครับผมอ่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย